โลยังอยู่ดีไหมรอเสียงหน่อย โอเค มืดเลยอะครั้งเนี้ยเฮ้ย เหนื่อยเลยอ่าอย่าเพิ่งเงียบสิ รอก่อน รอก่อนไหนหมดเมื่อกี้
โย
อ้าวนึกว่าจะนาน
เขาไม่ช้าเหมือนเธอหรอก
ผู้หญิง
เป็นไงฮะเมื่อกี้
ผู้หญิงมันมีอะไรเยอะแยะเว้ย
มีอะไรเยอะแยะ
เยี่ยว
แหม้ออกไปเดียวปากแดงขึ้นนะ
นี่แหละความเยอะแยะของผู้หญิง
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ เต้นโอเคไหมฮะ
โอเค โอเค
ดูเน็กเอ้ยเนสดูเนสสายก้นแล้วเป็นไงฮะ
ทำไมล่ะเมง
ไม่ชัดเลยท่าเต้น
ก็กลัวก็ไม่เห็นบอกว่าไม่อยากสายแรงไม่ใช่หรอ
เต้นได้แค่นี้เหรอ
เมงก็เมงเป็นคนพูดแรงว่าอย่าเต้นท่านี้แรงอ่ะ เอาอะไรอีก เมื่อกี้กางเกงก็บอกว่าสั้นไปก็ดึงให้ยาวสุดแล้ว เอาอะไรอีกล่ะ
อ้อ
พูดความจริงแล้วพูดไม่ถูก
ไม่ไม่ไม่เหมือนไปเนี่ยไม่ขยับนิดเดียวก็เท่แล้ว
พูดเข้ากับตัวเอง
จ้าสวยจัง
แล้วไงทำไมทำไมทีนี้ถามพูดทำไมเหรอ จะว่าตัวเองชนะ
มึก ชนะอยู่แล้วใครตัดสินอะไรอ่ะ
เมงเสมอ
โอ้ย เอารักเสมออีกไหม
เมงให้เสมอไหม
อย่ามองอย่างนั้นนะมันหวั่นไหว
อันนี้แค่ อันนี้แค่มองบอกๆนะ
อยากมองจริง
เอาจริงอีกไหม
ๆ ขอเหอะ
ขออะไร
อย่าทำอีกเลย
ตกใจไม่ไหวอย่าเพิ่ง
ครับ
ต่อไปเนี่ยเราจะเข้าสู่เรื่องอะไร
ความมัน
ความมัน เพราะว่าเราคบไปแล้วค่ะเรียนเรียนอ่านไปแล้ว
ใช่เอียนไม่ต้องเออ
เดี๋ยวตกเวทีไหม เรียนแล้วต่อไปจะเป็นมัน
yes
ใช่ แต่ช่วงนี้เราต้องขอทุกคนเลย
เออ
พอเขานั่งมานานแล้ว
ไหวไหมฮะ ช่วยลูกจอยของพวกเราหน่อย
ไหวของเรามีแต่วัยรุ่น
ไหวไหมครับ อย่าสายหน้า ไหวไหมครับข้างหลัง ขอเถอะขอให้ทำนะตอนนี้
เฮ้ยนะต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนลุกขึ้นเต้นเพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ย
ส่งแขน stand up หน่อย
จริง ๆ มันเข้าสู่มันแล้ว
yeah
ซื้อบัตรมาเท่าไหร่ยังไม่คุ้มเลยนะ ยังไม่ลุกขึ้นเต้นเลยนะ
เออ
นะคะ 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 ขอล่ะ ขอล่ะงั้นนะสงสัยเขายังไม่กล้าเพราะเขายังไม่เขายังไม่ได้ยินเสียงดนตรี
เขาไม่ทำ เออเดี๋ยวเราบิ้วปุ๊บต้องลุกทันทีนะ
โอเคนะ
โอเค
Music มา มาไหนเขามีตัวอย่างลุกขึ้นมา.